อีกโครงการที่ต้องตรวจสอบต่อเนื่องค่ะเป็นโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลข สี่สิบสอง ไปตัดกับทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์ แยกตะลุโบะจังหวัดปัตตานีนะคะที่เป็นโครงการของกรมทางหลวงใช้งบประมาณเกือบ เก้าร้อย ล้านบาทค่ะล่าสุดเรื่องนี้ปปช.ประจำจังหวัดปัตตานีและสตง.ภูมิภาคที่ สิบห้า เข้าตรวจสอบที่เข็มเจาะว่าเป็นไปตามแบบหรือไม่ เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดปัตตานีและเจ้าหน้าที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ สิบห้า ใช้เครื่องมือเข้าตรวจสอบเสาเข็มโดยใช้วิธี Sonic Locking Test หรือว่าการทดสอบความสมบูรณ์ของโครงสร้างเสาเข็มโดยเป็นการส่งคลื่นเสียงผ่านคอนกรีตเพื่อประเมินคุณภาพและความหนาแน่นของเนื้อคอนกรีตตามแบบแปลนหลุมที่ อาร์ แอล สอง บริเวณทางเบี่ยงลงจากสะพานฝั่งมุ่งหน้าไปยังจังหวัดนราธิวาสเพื่อเป็นการติดตามการดำเนินโครงการก่อสร้างสะพานบริเวณแยกตะลุโบะอำเภอเมืองปัตตานีงบประมาณการก่อสร้าง แปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท จากการตรวจสอบพบว่าเสาเข็มเจาะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตรมีความลึกอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เมตรและเสาเข็มมีความสมบูรณ์ค่ะ ส่วนการก่อสร้างสะพานในภาพรวมวิศวกรชี้แจงว่าโครงการถือว่ามีความก้าวหน้ากว่าแผนที่ดำเนินงานที่กำหนดโดยในส่วนของฐานสะพานข้ามแยกฝั่งซ้ายมุ่งหน้าไปนราธิวาสอย่างเช่นเสาเข็มและตอม่อได้ดำเนินการแล้วเสร็จ เหลือส่วนฝั่งขวาที่มุ่งหน้าไปยังอำเภอหาดใหญ่ซึ่งฐานของสะพานใกล้ดำเนินการแล้วเสร็จ ส่วนเข็มเจาะที่เหลืออีกประมาณ แปดสิบ ต้นฝั่งขวามุ่งหน้าไปหาดใหญ่ทางโครงการจะแจ้งวันและเวลาในการเข้าทดสอบเสาเข็มเจาะให้ปปช.จังหวัดปัตตานีทราบเพื่อเข้าร่วมติดตามสร้างความโปร่งใสในการดำเนินงาน